เขาขับผ่านไปที่บริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
อืม
นะฮะการใช้พื้นที่เข้าหมู่บ้านเนี่ยผิดหรือถูกไม่ทราบนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมีนายกอบต.คนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะสกัดรถขนดินคันนี้แต่วิธีการสกัด
ค่ะ อืม
เขาบอกชักปืนออกมาขู่
โอ้
จนเมียคนขับรถขนดินเนี่ยต้องเอาคลิปมาร้องเรียนกับสื่อนะครับชมครับ
ค่ะ
ตอนนี้นายกได้ถือปืนแล้วครับ นายกชักปืนออกมาทำอะไรครับ นายกอบต.บ้าน ควักปืนออกมาแล้วครับ
นี่แหละฮะก็เป็นคลิปที่ถ่ายมาจากรถบรรทุกคันนี้ซึ่งเป็นรถบรรทุกขนดินแล้วก็บรรยายเลยนายกอบต.นะพื้นที่นี้
เนื่องด้วยสาเหตุอะไรครับ ชักปืนออกมา ไม่ได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์
ถือปืนออกมาแล้วชักปืนออกมาแล้วแล้วก็เหมือนกับในภาพเนี่ย ผู้ที่ถือปืนกำลังยืนคล้ายๆกับโทรศัพท์
นายกเหรียญชัยชักปืนออกมายืนขวางถนนรถ
คุยกับใครบางคนอยู่นะฮะ แต่มือขวานี่เป็นปืนสั้น นี่คือถนนหมู่บ้านตุ่นครับที่ตำบลบ้านด่านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ
นายกตำบลบ้านด่าน
แล้วระบุว่า ชายที่ชักปืนขู่เนี่ยคือนายกในพื้นที่ ในคลิปพูดว่านายกอบต.แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเราไปตรวจสอบมาเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรี ของเทศบาลนะครับ แล้วคลิปนี้เมียของคนขับรถบรรทุกเขานำมาโพสต์เผยแพร่ผ่าน Facebook แล้วร้องเรียนกับสื่อครับ
ครับ
เขียนว่าอยากจะสอบถามนายกตำบลบ้านด่านชักปืนออกมาขู่ประชาชนเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า แล้วเธอก็เล่าว่าสามีเธอเนี่ยมีอาชีพขับรถบรรทุกขนดินรับจ้าง
อะไรครับ ชักปืนออกมา
ปกติแล้วเมื่อรถบรรทุกดินก็จะใช้เส้นถนนหลักคือไม่ใช่เส้นผ่านหมู่บ้าน
ไม่ได้ยินเสียงคุยโทรศัพท์เห็นแต่ปืน
ค่ะ
นะฮะแต่เหตุการณ์เนี้ย นะครับสามีของเธอขนดินไปส่งเรียบร้อยแล้วไปถึงปลายทางแล้วใช้เส้นทางหลัก
นายกเหรียญชัยชักปืนออกมายืนขวางถนนรถ
ขับรถเปล่ากลับมานะครับก็คือใช้เส้นทางหมู่บ้านนี่แหละไม่ได้ขนดินกลับมาด้วย แต่มีรถกระบะขับมาขวางหน้าแล้วก็ลงมาจากรถ
นายกตำบล
พบว่าเป็นนายกลงมาจากรถพร้อมกับอาวุธปืนลงมาข่มขู่ฮะเธอเลยตั้งคำถามว่าทำแบบนี้มันเกินเหตุไปหรือเปล่า โอ้คุณผู้ชมคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็สองทางเลยนะเสียงแตกนะครับคือบางส่วนเห็นด้วยว่าทำแบบนี้มันเกินไป
ค่ะ อืม
เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแต่เอาปืนมาข่มขู่ประชาชนแบบนี้แต่อีกหลายคนน่าจะเป็นคนในพื้นที่อ่ะ
ค่ะ
เขาเข้าข้างนายกเทศนะครับบอกนายกเป็นคนดีนะรักชาวบ้านที่ทำแบบนี้เนี่ยคนขับรถดินทำอะไรผิดมาหรือเปล่านี่ก็เป็นข้อสงสัยนะครับ
ค่ะ
ทีมข่าวเลยตรวจสอบไปเลยฮะนายกเทศมนตรีที่ถูกพูดถึง ก็ยอมรับว่าในภาพเป็นเขาจริงถือปืนจริงตอนนั้นมีรถบรรทุกดินพุ่งเข้าใส่เหมือนจงใจจะชนนี่
ค่ะ
นายกพูดแบบนี้นะฮะเลยต้องชักปืนออกมาขู่ส่วนที่ต้องติดตามรถกระบะไปดักหน้าอันนี้บอกว่าเป็นการทำตามหน้าที่เพราะชาวบ้านร้องเรียนว่ามีรถบรรทุกดินวิ่งผ่านถนนอันนี้เป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านและยังสร้างไม่เสร็จด้วยนะครับกลัวว่าจะเกิดความเสียหายนายกก็เลยขับรถกระบะตามไปดักนะฮะอยากจะไปเตือนรถบรรทุกนั่นแหละแต่ปรากฏรถบรรทุกไม่ให้ความร่วมมือแล้วมีทีท่าว่าจะขับชนเนี่ยฮะเหตุผลของนายกก็เลยต้องชักปืนออกมาครับ ทีมข่าวช่อง8เลยไปคุยกับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านด่าน ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับบอกเห็นแล้วล่ะบริษัทเนี้ยชอบแอบวิ่งดินบนถนนหมู่บ้านมาแล้วประมาณ3ครั้ง เคยไปตรวจสอบเอกสารย้อนหลังพบว่าบริษัทได้ขออนุญาตกับทางเทศบาลครั้งสุดท้ายนะเคยขอ
ค่ะ
แต่เมื่อ2ปีก่อน
อืม
ไม่ใช่ปัจจุบันนะครับซึ่งทางคดีความเนี่ยเดี๋ยวพนักงานสอบสวนสภ.อรัญญประเทศก็จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันในวันจันทร์นี้นะครับ
ค่ะ